หม่ำกับหม่ำ
เอากล้องครับรีบแพนครับรีบแพน อยากอยากกินแล้วครับ
เรื่องของเรื่องพ่อยังไม่ถึงสักทีนะคะ
ใช่
แล้วเราก็กำลังเตรียมอาหารเพื่อ insert
ใช่แล้วเราก็ไม่ไหวกันแล้ว
เราก็เลยคิดว่า เออ เราจะต้องชิมมันก่อน เราจะได้อธิบายให้พ่อเข้าใจว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ละ
คือตอนนี้น้ำลายเยอะจนแบบว่านี่ละ
พูดไปเลย พูดไปเลย
เขามีช้อนส้อมไม่ต้อง
ไม่ต้อง เขาบอกว่ากินได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้
มันคือเมนูอะไรคะ
โอ้ จนฝอกแล้ว
ความกรอบ
มันคือน่องไก่ค่ะ แล้วข้างในเป็นข้าวผัดที่มีเนื้อไก่อยู่ข้างใน
อืม
แล้วน้ำซอสคือพะแนง อืม อือหือ ยัดมาเน้นๆเลยอ่ะเนอะ
อืม เป็น ข้าวพะแนงไก่ที่อร่อยดี
รู้ไหมทำไมเราถึงต้องรอคุณหม่ำจ๊กมก เพราะว่า
เพราะอะไร
เราแชร์ location ให้คุณหม่ำจ๊กมก
แล้วคุณหม่ำลงงทำไม
เขาไม่เชื่อ Google Map เขาเชื่อ
อืม
Google หม่ำ
อืม
เขาเชื่อในความชำนาญเส้นทางของเขา ตอนนี้เขาหลงไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ บอกให้เปิด map ไม่เปิดค่ะ อืม
ซอสอร่อย
เลิศ เลิศแบบต้องเบิ้ล
เข้มข้นมาก
ขอล้างมือดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้ลต่อบนโต๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ อยู่ในรายการ
หม่ำกับหม่ำครับ
ที่ช่องอะไรคะ
อ้าวช่องบุษราคัมสิครับ
ช่อง M Busarakum นะคะ
เออถูกต้องครับมา
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเราเองเหรอ
ไม่ครับก็เป็นร้านสวนถ้าใครอยากกินไม่ใช่กินง่ายๆนะร้านเนี้ย
ใช่ เพราะว่าร้านนี้นะคะ ถ้ามองผ่านๆก็คือเหมือนบ้านธรรมดา แต่จริงๆแล้ว
ก็คือบ้านนี่แหละ
มันเป็นร้านลับๆที่
อืม
คนมาตามกินกันเยอะมาก private แปลว่า
private แปลว่า
มีความเป็นส่วนตัว
ส่วนตัว ส่วนตัวนะครับแล้วบ้านเขาก็จัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ Monster by Tong
Monster By Tong
นี่พูดเองตอบเองนะเนี่ย
อ่า Monster By Tong นะ
เอ็มว่านะด้วยความที่พี่ต้องเนี่ยเขาเป็นคนชอบทำอาหาร
เออ
เขาก็เลยเอาบ้านเขาเนี่ยแหละมาทำเป็นร้านอาหาร ซึ่งเราอะสามารถเลือกได้นะคะท่านผู้ชมว่าเราจะมาทานที่บ้านของพี่ต้อง หรือว่าเราจะจ้างพี่ต้องไปทำที่บ้าน
ถ้าใครไม่จองไม่ได้กินนะ
ใช่ถูกต้อง
มีสองรอบเอง
เพราะเขาต้องเตรียมวัตถุดิบด้วยไง
อ่ารอบเที่ยงกับรอบเย็นสองรอบใช่ไหม
ใช่
ใช่เปล่า
<laughs> ค่ะ
โอ้เยอะนะ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่ต้อง
เอ๊ะที่จริงเรามากันแค่นี้น่าจะสี่ห้าอย่างก็น่าจะพอนะ
ไหนๆก็มาแล้วตอนนี้เราอยู่กับใครคะ
ต้องเต็มที่ ชื่อต้องค่ะ
คุณต้องนะสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค
ะ
โอ่้กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักร้านก็น่ารักสวนเสริญก็
ะ
เมื่อกี้เดินเล่นกัน
ร่มรื่นนะ
ค่ะ
มาอันนี้เป็นบ้านส่วนตัวเลยปะคะ
อันนี้บ้านของต้องเองค่ะอยู่กับคุณแม่สองคนค่ะ
เหรอ
อ๋อแล้วก็มา
ค่ะ
adapt ทำเป็นร้านอาหาร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ้าเมื่อก่อนทำอะไรกันครับเนี่ย
จุดเริ่มต้นคือคุณแม่ต้องเป็นคนไม่ชอบทานข้าวนอกบ้านค่ะแล้วต้องอ่ะก็เลยแบบเวลาไปทาน
โอ้
อืม
อะไรอร่อยๆก็จะกลับมาลองทำให้คุณแม่แล้วก็
จำ แกะสูตรเองอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่บ้านทุกคนทำอาหารหมด
เดี๋ยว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 
สมมติว่าเราไปกินร้านนี้มาอ่ะร้านนี้เมนูนี้อร่อยกลับบ้านมามาแกะสูตรทำเอง
ต้องใส่อะไรยังไง ใช่
เอ้า
ให้เหมือนเขา
แต่ใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในนั้นด้วย
แล้วแล้วคุณคุณต้องก็ไม่ได้เรียนพวกนี้มาเลยเหรอ
ไม่ค่ะต้องจบรัฐศาสตร์การทูตจุฬามา
เอ้าไม่ได้เป็นทูตด้วย
โอ้โห
ใช่
เข้าใจทำ
ใช่ค่ะเป็นที่มาของที่ร้านค่ะทำอาหารให้แม่ทานตลอดแต่ว่าตอน
อ่า
อืม
นี้เนื่องจากเราเปิดเป็นร้านแล้วก็ต้องทำเมนูที่ตลาดนิยมมากขึ้นอย่าง
อืม
อืม
เช่นปลาดิบเนี่ยแม่ไม่ทานแต่ว่าต้อง
อ่างั้นขอถามหน่อยค่ะบนโต๊ะนี้มีอะไรที่คุณแม่ชอบ
ค่ะ lamb baby lamb Wellington ค่ะแล้วก็แซนด์วิชที่แม่ชอบแม่ชอบทานที่ต่างที่เป็นชีสแล้วก็ปีก
อืม
อืม
ไก่
ว่าแล้ว
ไส้กรอกนั่นนะแม่ไม่ทานเลยค่ะแม่ไม่
ชีสอะไรชีส
อืม
ทานผัก
ชีสอะไรที่มันเป็นกลิ่นแรงๆอะไรใช่ใช่นั้นเปล่า
อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าค่ะ
อันนั้นบลูชีส
เอาเหรออ๋อ
แต่มอสซาเรลล่ามันจะมันจะหอมมันจะยืดมันจะ
ไม่มี จะ
อื
อร่อยกว่า
มันแต่ไม่มีกลิ่น
ม ทำมานานแล้วเหรอเนี่ย
เปิดร้านจริงๆประมาณเกือบสามปีค่ะตอนแรกต้องทำ Delivery อย่างเดียวแต่
ช่วงโควิดใช่ไหม
อ๋อ
ก่อนโควิดค่ะ
ก่อนโควิดเลย
ก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็พอตอนหลังเนี่ยพอเมนูมันเยอะขึ้นลูกค้าอยากให้ทานอาหารที่ทำเสร็จใหม่ๆเพราะ Delivery แน่นอนทุกอย่างรสชาติอาหารมันจะ drop
มันใช่มัน drop ลง
มันมันมันทุกอย่างแหละก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมันกันโจ๊กเจ๊กอะไรก็แล้วแต่ถ้าซื้อจากร้านมามากินที่บ้านมันไม่อร่อยหรอก
ใช่ค่ะ ก็ไม่อร่อย
ไม่ใช
มันชืด
่
ค่ะคุณแม่ก็เลยทำร้านพื้นที่ตรงนี้ให้แต่ก่อนตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแม่ก็เลยไม่ให้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เช่าแล้วให้ลูกทำเป็นร้านอาหารแทน
เอาแล้วเมื่อก่อนบ้านก็ไม่ได้อยู่นี่อะดิ
บ้านอยู่ชั้นสี่ข้างบนค่ะ
อืมอย่างนี้ใครที่สนใจอยากจะจัด
เออ
private party ก็มาที่นี่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะเอาวงดนตรีมาได้เลย
มาเลยเข้าเข้าเข้ามาซอยพร้อมพงษ์เนี่ยมาตามทางเลยแล้วก็จำแม่นๆเลยพร้อมสีสองแค่นั้นแหละจบๆเลยมาตามทางเลยมา
นี่ฝังใจมากอะนะ
ไอ้หลงหลงเกือบชั่วโมงกว่าหลงเกือบชั่วโมงกว่า
ไม่มีใครอธิบายได้ถูกต้องเพราะว่าทุกคนจดจำในแมปมาแล้ว
อืมเอาใครที่จะมาก็ต้องจองก่อนนะที่นี่
ใช่ ถูกต้องเขาเปิดสองรอบนะคะเหมือนที่
ไม่ใช่ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าแต่ผินแต่ผาดมามาก็ขอกินหน่อยไม่ได้นะ
ใช
ใช่ปกติแล้วเราไม่รับ
่
walk in นะคะเพราะว่าเราต้องเตรียมอาหา
โอ้
อืม
รบางอย่างเนี่ยมาแบบจะพวกพวกนี้มันต้องใช้เวลาเตรียมนานมาก
และอีกอย่างหนึ่งเขามีวัตถุดิบด้วยไงรับได้มากสุดจำนวนกี่คน
อืม
เคยทำ
ครับพ่อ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 อย่าเพิ่งหาวพ่อ
อืมใจเย็นลูกเอ้ย
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกคน
ยี่สิบหกอืม
ค่ะใช่ค่ะในร้านนะ
ก็ได้สองโต๊ะใช่ไหม
ก็ต่อต่อไปอีก
ได้ต่อโต๊ะยาวไปเลยค่ะ
ต่อโต๊ะยาว
พี่คนนึงเขาบอกว่าสามารถจ้างดนตรีสดมาเล่นก็ได้แบบถ้าสมมติว่าเราจะจัดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นปาร์ตี้
อันนั้นเชฟมันกุ๊กเหรอ
เลย ค่ะอันนั้นเชฟค่ะ
<laughs> พ่อ
เอ๊ะให้เขาให้เขาออกมาดูเลยดีกว่ามั้ง
ยโสธรและบุรีรัมย์ค่ะ
เหรอโอ้โห
โอ้โห
เออออกมานั่งผิดเลยออกมาไม่ยืนเบิ่งเลยเออ
โอ้โห
อ่ะอาหารเนี่ยสุดๆทุกๆอันเลยนะ
ทางร้านนะคะเสิร์ฟแบบเป็นฟิวชั่นด้วย จะมีอะไรที่แบบว่าถูกปากเราด้วย ถูก
อืม
ถูกรสชาติคนไทยอ่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นเนื้อ full blood นะคะ full blood ในที่นี้คือเป็นวากิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสมสายพันธุ์อื่นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของโทมาฮอคนะคะ
อืม
ความมันระดับความมันเนื้ออยู่ที่แบบเรียกว่า marbling score อยู่ที่ระดับ เก้า คือระดับสูงที่สุด
อันนี้ตัวมอฮอกเลย
กลืนน้ำลายแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
มิกไซมีไหมเนื้อมิกไซอะไรมีไหม
ตามไม่ทันพ่อ
เหรอ
ค่ะ
มีตัวมอฮอกต้องมีเนื้อมิกไซ
เนื่องจากว่ามันจะมีความมันนิดนึงต้องเลยเสิร์ฟกับข้าวเหนียวแล้วก็แจ่ว
โอ้นี่อยู่นี่เลย
นี่
ใช่
นี่แหละ
เห็นแล้วเมื่อกี้พ่อ
เลย
ข้าวเหนียวนี่
เห็นแล้ว
ไหนดูดิข้าวเหนียวอะไร
ต้อนรับคุณหม่ำเลย
ฮะ เห็นก็รู้เลยเหรอว่าพันอะไร
อันนี้ข้าวเหนียวกขหกถ้าเป็นเขี้ยวงูมันจะออกใสออกแหลม
จริงป่ะ
จริงป่ะคะ
ครับ นั่นแหละกขหกแต่ถ้าเป็นเขี้ยวงูมันจะออกขาวๆแหลมๆเรียวๆหน่อยอ่านี่เป็นความรู้นะแต่ไอ้แจ่วนี่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้พอเข้าใจละอันนี้งงอันนี้เนื้อโทโมฮอค
อือหือ
ค่ะ
อันเนี้ย
อันนี้เป็นแก้มหมูค่ะเป็นแก้มหมู
แก้มหมู
Iberian Iberian pork นี่คือเป็นหมูที่เขาเอาขามาทำ Iberian ham ซึ่งเป็นแฮมที่แพงที่สุดในืโลกนะคะ
อ ม อืม
ส่วนแก้มเนี่ยมันจะมีคอลลาเจน
อืม
มันจะมี texture มันจะแบบดึงๆหน่อย
อื
เด้งดึง
ต้องเลยมาตุ๋นกับไวน์แดงแล้วก็ผัดกับเส้นพาสต้าค่ะ
ม โอ้
อันนี้เป็นแกะนะคะ เป็น baby lamb นะคะ เป็นแกะที่อายุไม่เกิน แปด เดือนนะคะเลี้ยงของทางเกาะเหนือทางนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็มาทำเป็นลักษณะเวลลิงตันห่อแป้ง
เหรอ เหรอ แล้วแล้วไปหุ้มอะไรมันนะ
เป็นห่อด้วยเห็ดผัดปรุงรสนะคะ แล้วก็ Parma ham แล้วก็แป้ง puff pastry ค่ะ
อืม ฝั่งนู้นเอ็มก็ชอบฝั่งหน้าสุดๆนะ
อืม
อันนี้เป็นข้าวผัดมันเนื้อวากิวนะคะ
นี่ตั้งหน้าเอ็มเลย
แล้วก็เป็นข้าวผัดกระเทียมสูงทางร้านนะคะ แล้วก็โปะด้วยตับห่าน
โอ้โ
โอ้ย
ค่ะ
ห
น้ำลงน้ำลายนี่ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ทานกับน้ำปลาพริก พริกเราปลูกเองในสวนนะคะ
อืม
โอ้พิถีพิถันมากเลย ก่อนพ่อจะ
นี่ค่ะด้วยกัน
อืม
มาถึงตอนพ่อหลงทางอยู่อะเอ็มกินอันนี้ไปกับก๊อฟชิมไปข้างในเด็ดมากพ่อข้างในเขาเอาเนื้อของไก่
เหรอ
ที่เห็นอุ้มๆอย่างเงี้ยคือข้าวผัดเนื้อไก่นะ
เหรอ
ใช่
แล้วเขายัดกลับไปใหม่แล้วเอาไปทอดแล้วคือกัดแล้วโอ้โหกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืม
กรอบเราทำเหมือนเป็ดปักกิ่งให้หนังมัน
กรอบมาก
โอ้แล้วอันเนี้ย
แห้ง อันนี้เป็นมินิกอร์กอนโซล่า Parma ham tart นะคะ ข้างในจะเป็นทรัฟเฟิลกับชีสกอร์กอนโซล่า ซึ่งมันคล้ายๆบลูชีสแต่ว่ามันจะมีความละมุนกว่าไม่เหม็นเท่ากว่า
คุณพ่อชอบ Parma ham มากเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีความแบบอม
เดี๋ยวลองทานดู
มัน
เค็มๆหน่อยมันเหมือน
มันเหมือนแหนมเนื้อ
เหมือนแหนมเนื้อของคน
ค่ะ
แต่ถ้าไอ้ไอ้นี่กินข้าวเหนียวได้นะกับแจ่วเนี่ย
อีสาน Parma ham
Parma ham
อาม่าฮะมันมันเค็มๆเปรี้ยวๆนิดๆนะ
อันนี้เป็น อันนี้คุณแบบน่าจะชอบเป็นแก้มหมูอะค่ะ เป็น guanciale คล้ายๆเบคอนที่จะเค็มทานกับข้าวเหนียวอร่อยเลย
อื
ใช
แต่นี่เราเอา
่
ม
มาคั่วให้กรอบแล้วก็เสิร์ฟบน asparagus สีขาวค่ะ
อื
ค่ะ
มอันนี้เพราะว่าถ้าทางจะกินยากนะเพราะมันมันจะหนีบยังไงอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
ไม่พ่อต้องดึงอันนั้นขึ้นมา
อ๋อเดี๋ยวเอานี้ออกมา
โอ้ยสงสารพี่ต้องจังเลย
ใช่ลอง
มันเอาออกยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ถอย
ขอ
อ๋อ
ลงถอย
อนุญาต
ถอยอ๋อเราถอยก็ไม่ไม่ไม่บอก
ลง ไม่ใช่ถอยไอ้
ซอย
อ๋อโง่โง่จริงโง่
อันนั้นโอ้ เออพ่อดูพ่อพ่อผู้ช่วยเชฟยิ้มใหญ่เลยพ่อ
เออโง่โง่โง่
ชอบใจ
โง่ เอาพร้อมยังเนี่ย
อ่า พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมจริงๆแล้วคุณต้องจะได้ไปไง
งั้น ค่ะไปเลยค่ะไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวไปเลยครับโอเคค่ะ enjoy
เอออ้าวใครที่อยากจะมาทานคุณต้องบอก
ค่ะ อยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าทับสิบสาม
เอาจากสุขุมวิทก่อนมาจากมาจากมาจากสุขุมวิทก่อน
ค่ะ ง่ายเลยค่ะเข้าสุขุมวิทสี่สิบเก้านะคะซอยกลางเลยสมิติเวชเข้ามานะคะตรงเข้าไปเรื่อยๆจะเห็นป้ายซอย สี่สิบเก้าทับสิบสาม นะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะแล้วก็เลี้ยวขวาแรกร้านเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลขที่สามสิบสามค่ะ
แต่ถ้าใครมาทางเพชรบุรีครับ
พอซอยพร้อมพงษ์เลยนะซอยพร้อมพงษ์สามแปดทับหนึ่งถ้าใครลงมาจากทางด่วนจะออกมาเพชรบุรีปั๊บเลี้ยวขวาเลยซอยแรกเลยแล้วก็ไปคลองตันปั๊บมาเลยสามแปดทับหนึ่งซอยพร้อมพงษ์ข้ามสะพานมามันจะบังคับเลี้ยวมาเรื่อยๆเลยบอกว่าซอยพร้อมสีสอง
แค่นี้ก็ถึงร้านนี้แล้วครับ
อย่าอย่าลืมนะคะว่าต้องสำรองที่นั่งด้วยนะคะ
นานหนึ่งชั่วโมง
เพราะว่าทางร้านเปิดทั้งหมดสองรอบ
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าไม่จองอยู่ๆเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาไม่ได้นะคะ
เออถ้าใครมันไม่ถูกก็ไปเริ่มต้นที่กรมอุตุกรมอุตุ
อ้าว เรายังไม่จบอีกเหรอ
กรมอุตุแล้วก็ส่องกล้องมามา
ที่นี่ซอยหมู่ซอยพร้อมสีสองเลยมันจะอยู่ตรงเลียบคลองมันจะง่ายมากเลยง่ายมากเลยขึ้นไปส่องเลย
ยังไงวันนี้เราสองคนขอขอบคุณพี่ต้องมากเลยนะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณ
ยินดีค่ะ
คะ
มากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อืม
ครับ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 
ขอบพระคุณค่ะ
ที่ให้เราสองคนมาชิมอาหารแล้วมีเมนูหลากหลายมากๆเลยเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่น
ได้เลยค่ะ
เอาบอกจองเลยเบอร์โทรเลยบอกเลย
ด้วย
ค่ะจองได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสอง นะคะ แปดสามสาม สี่ห้าสี่ห้า หรือว่าทาง Instagram ก็ได้นะคะร้านที่ Monster by Tong Instagram ไอ ดี เบอร์นี้เลยค่ะ
อ่าใครจะติดต่อผมเรื่องบันเทิงงานปาตรงงานปาร์ตี้งานวันเกิดครับผมจุดธูปครับเดี๋ยวผมไปเองครับ ยังไม่ไปเหรอครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปวันนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
โอเคลาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่
มากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ โหยเอ็มนั่งแบบว่าน้ำลายไหลอยู่นานแล้วนี่คือสิ่งที่เอ็มอยากจะจิ้มที่สุด
ใช่ พ่อวันนี้
เพราะเอาชิ้นไหน
เอายกยกแจกวันนี้ฝั่งนี้ลูก
น้ำจิ้มแจ่วอ่า
อ่านวางนะเพราะว่า วางฝั่งนี้วางฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออตักราดก็ได้
สีสันก็โอเคนะ
พอไหม
อืมพอแล้ว แต่เขาบ้านๆมากเลยสมชื่อคนยโสเลย
อืม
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 อืมเนื้อนุ่มมากทุกคน
แต่แจ่วเขาแจ่วจริง
อืม
บอกเจ้าของร้านไม่ต้องมายืนดูได้ไหมเพราะไม่กล้ากินลูก
<laughs>
ถ้ามายืนดูเมื่อกี้เนี่ยเขายืนเนี่ยพ่อเอาใส่ปากเมื่อกี้เนี่ย
ลุ้นลุ้น <laughs> เนื้อเขาทำความสุกมาพอดีมาก ถ้าบางคนเห็นแล้วรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันดูแดง แต่พอกินเข้าไปมันแบบนุ่มมาก
อัน อันนี้คือเป็น
Parma ham ข้างบน และข้างล่างมีชีสและทรัฟเฟิล
คำนี้คือ
ข้างล่างเป็นพาปลาชิมหาจิ
เป็นปลาดิบ ข้างบนเป็น
อันนี้เป็นเยลลี่ซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดเจลลี่เนี่ย
อืม แล้วก็มีผักขยงข้างบน
เป็นไง
อื้อหือ
โอ้โห ไปแล้วนะ
ไปไหน
อืม อืม
ไปหาแม่ไหมลูกสักวันไหม
พ่อเอ็มแนะนำให้กินทั้งคำเพราะว่าซีฟู้ดเขาคือแบบถึงมาก
แซ่บนะ
อืมน้ำหกน้ำหก
ซีฟู้ด นึกว่าซีฟู้ดจะไม่แซ่บ
ซีฟู้ดแซ่บมากไม่ให้ไม่ให้
โอ้ยเลยโอ้
แต่ซีฟู้ดแซ่บ
อืม มันเข้ากันกับปลาดิบแล้วมีข้างบนมันข้าวพองนะคะ
อันนี้ดีกว่าไม่ไหว
แล้วกลิ่นหอมของผัก
ข้าวผัดมันเนื้อฟัวกราพอชั่นหนึ่งคำ
อืม อ่ะให้พ่อชิมก่อนเลย
เอาพี่น้ำปลาหน่อยดิ
ตอนอยู่เนี้ย ฟัวกราหอมมาก
อืม
ตามมั่ง อือหือข้าวผัดอร่อยมาก
เขาชอบกัวกามาก
เนื้อฟัวกราแบบว่า
อันนี้คืออะไร
นุ่มมากนี่เป็นหน่อไม้ฝรั่งแล้วข้างบนก็คือ แก้มของหมูใช่ไหมคะปกติอะทั่วไปแล้วอะเขาจะชอบใช้เบคอนที่มาจากส่วนอื่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอ
แก้หมู
มาจากแก้มหมูปุ๊บอะมันจะนุ่มมันจะนัวมากปะปะ
เราต้องเบิ้ล เราต้องเบิ้ล ให้
เป็นไง
กรอบ
ให้คนอื่นเขากินอย่างอื่นไปก่อน
อือหือ
อือหืออร่อย ดี
อ่ะขอจานหน่อยค่ะ คลุกๆกับพะแนง โอ้โหเสียง
จะไม่มีกระดูกเหลืออยู่เลยครับตรงนั้นนะ
เสียงกรอบ
อร่อยมากเลย
ข้าวผัดโอ้ตายละ
เข้าใจทำนะ
เนอะ ว่าจะมาชิมเดี๋ยว
เอาเลย ห่อหมกใช่ไหม
ใช่เอ็มจะชิมห่อหมกที่เขาทำเป็นสไตล์แบบว่าฝรั่งฝรั่งนิดนึงขอแบ่งคำแล้วกันเพราะว่ามันไม่ไหวอะคำใหญ่ไป อืม อือหือ
เนี่ยเมื่อกี้กินมา
อร่อยใช่ไหม
อืม
พี่ต้องเขาบอกว่าแลมตัวเนี้ยต้องลอง
ให้ลอง ไม่เหม็น เพราะเขาใช้เป็นแกะเด็ก
อืม อืมจริง
เป็นแกะที่ไม่มีกลิ่นเลยนะพ่อนะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไส้กรอกแล้วก็พันด้วยพัฟอีกทีนึงแล้วก็ราดกับอันนี้ได้เป็นทรัฟเฟิลแน่ๆเลย
เป็นซอสของทาง
เป็นซอสของทางร้านนะ
ทางร้าน
โอ้ย
โอ้ย
เค็มๆมัน
ดูนะพ่อ <laughs> พ่อเป็นคนชอบทานอาหารรสชาตินี้ใช่ไหมรสชาติเค็มๆมันๆนัวๆใช่ไหม
ๆเค็มมันๆนัวๆเปรี้ยว
อืม
กินได้ด้วยหั่นเหินไม่ต้องครับเอาทั้งคำ
เป็นไงเป็นไง เขากินกินอันนี้ไปปุ๊บอยากได้ข้าวสวยมาก อืม
นุ่มจริงนะ
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้พร้อมกัน
พานาคอตต้าคาเวียร์แต่เป็นแบบคาวปกติพานาคอตต้าเขาจะเป็นเหมือนของหวานครับพ่อแต่นี้เขาจะทำเป็นเป็นของคาว
ของหวาน อันนี้เป็นไข่ปลาคาเวียร์นะ ชอบแน่ข้างล่างเป็นปู เค็มไหม
ๆอืม
มันมันนัวๆไหม
อืม
อืม
มันมัน
อร่อยอ่ะเหมือนเอา
มันหอม
เหมือนเอาครีมเอานมไป
มีความเค็มนิดๆของคาเวียร์
ทำอ่ะ มันนัวแต่มันไม่ได้เลี่ยนนะ
อืม
อร่อยปกติเรากินแต่ของหวานเนอะทำมาทำเป็นแบบนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เขาว่าถูกปากคนไทย
ใช่ทำมาเพื่อให้ถูกปากคนไทยโดยเฉพาะเลย
ถูกปากคนไทยแน่ๆแล้วมันมีหลายรสอ่ะมีทั้งไทยบ้างชีสบ้างเบเกอรี่บ้างเออปลาดิบก็มี
มีปลาดิบด้วย อืม
ยังมีความแซ่บๆของแจ่วอีก
คือจริงๆแล้วอะทางร้านนะคะสามารถสั่งแบบเป็น à la carte ได้นะก็คือสั่งเป็นจานๆได้
จริงๆจริงๆแล้วแขกที่เข้ามามันเป็นฝรั่งไหม
ฝรั่งมีคนจีนนี่ก็มี
เหรอเขาก็สั่งประมาณนี้ไหม
มาเออ
โอ้ ยอดมากเลย
ดีใจมากเลยนะที่ได้มาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เป็นอะไรที่ถูกพูดถึงใน Instagram
ดีแล้วที่มาผิด ที่พ่อหลงทงหลงทางมาแบบนี้มาช่วยให้พ่อรู้สึกแบ
ทำไมอะ
ดีขึ้นเลย
บดีขึ้นอืม
คือจะบอกว่าต้องจองสำรองที่นั่งก่อนนะคะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเปิดสองรอบแล้วก็พื้นที่เนี่ยมีจำกัดนิดนึง
ใช่
แล้วก็ถ้ามา
ได้แค่ยี่ยี่สิบคน
ได้ถึงยี่สิบหกคนมากสุดนะยี่สิบหกคนขั้นต่ำหกคนแต่ว่าต้องจองก่อนเพราะว่าต้องเตรียมวัตถุดิบด้วยแล้วก็อยากทานอะไรนะคะเข้าไปดูใน
เออ อืม
Instagram ของเขาได้เลยตามข้างล่างนี้เลยนะคะเอ็มจะขึ้นไว้ให้เลยนะคะ
ครับ อืม
อย่าลืมจองที่นั่งเหมือนที่บอกนะคะ
อืม
อืม
อยากทานเมนูไหนดูไว้แล้วก็โทรมาจองที่นั่งเลยวันนี้พวกเราสามคนไปก่อนเพราะว่าอาหารเยอะมากเราจะตามเก็บให้หมดก่อน
อ่า ครับ ครับ
แล้ว
ว่าทีมงานรอจ้องอยู่
ทีมงานใช่ทีมงานน้ำลายไหลแล้วทีมงานอะตอนนี้ค่ะวันนี้พวกเราสามคนไปก่อนอยากให้พวกเราไปไหนนะคะคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยอยากให้แชร์สูตรเมนูไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเช่นเคยนะคะคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เท่านั้นนะ
อืมใช่ ครับ ครับ
อย่าลืมกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำเลยครับ ข้าวผัดมันเนื้อฟัวกรา
อันนี้อร่อย จริงๆอร่อยทุกเมนูแต่ว่าในใจเอ็มอะคืนนี้